ขอบพระคุณ ในความรักเมตตาพระบิดา เบื้องบนประทาน ขอบพระคุณ สิ่งที่ทรงบันดาลมาเนิ่นนาน ด้วยรักการุณ ขอบพระคุณ ในภารการงานการผ่อนพักเมื่อยามสายัน ขอบพระคุณ ในความรักผูกพันของประทานอันดีทั้งปวง ทางขวากน้ำหรือหนทางปลอดภัยทางอ่อนแอ หรือใจมั่นคง มืดมนมองหรือสว่างดำรงทุกข์หรือสุข จงขอบพระคุณ ความเจ็บปวดหรือยินดีปรีดา ตลอดมา พระองค์ทรงนำ พระวาจา มีค่าประเสริฐล้ำเป็นสว่างส่องทางดำเนิน ขอบพระคุณ ความเรื่องรื่นชื่นบานทางอาหารเลี้ยงชีพดำรง ขอบพระคุณ ความสัมพันธ์ยืนยงทรงบำรุง วิญญาณเปรมปรี ขอบพระคุณ ในยามเศร้าโศกาสุขหันษา ชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ หวังใจในวัน นี้ชั่วชีวิตตราบนิรันดร ขอบพระคุณ ในยามเศร้าโศกาสุขหันษา ชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ หวังใจในวันนี้ ชั่วชีวิตตราบนิรันดร
ครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 11 ถึง 19 นะครับลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 11 ถึง 19 นะครับเราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะครับท่านที่เห็นบนจอนะครับเราอ่านไปด้วยกันนะครับ 1 2 3 เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์จึงเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและกาลิลี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อน10 คนมาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล และส่งเสียงร้องว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดได้เมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เมื่อพระองค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่าจงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซูโมทนาพระคุณของพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย ฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10 คนหายสะอาดไม่ใช่หรือแต่9 คนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่เห็นผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้าเว้นไว้แต่คนต่างชาติคนนี้ และพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ ครับเราจะรับฟังพระวจนะพระเจ้าผ่านทางอาจารย์วิชัย ไชยวงศ์นะครับขอเรียนเชิญครับ
ก็สวัสดี ผู้ฟังทุกท่าน <coughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมมีโอกาสได้ นำถ้อยคำของพระเจ้ามาเพื่อที่จะกล่าวกับท่าน หัวข้อที่ผมจะพูดในเช้าวันนี้ นะอย่าลืม <coughs> ขอบคุณ ผมเลือกที่จะพูดเรื่องนี้เนื่องในวันที่ 28 นี้ เป็นวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving นั่นเอง นะครับ วันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยถูกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 400 กว่าปีมาแล้ว นะเป็น วันที่จัดขึ้นเพราะว่า คนในเวลานั้นที่เขาเป็นผู้ที่อพยพนะครับไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ซึ่งปัจจุบันนะก็คือที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขาก็ผ่าน ความอดอยาก นะรอดชีวิตได้เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ย สอนเขาเพาะปลูก นะครับดังนั้นเขาก็เลยจัดวันขอบคุณพระเจ้าขึ้น นะครับ พระคัมภีร์หลายตอน นะก็บอกให้เราขอบคุณ เมื่อกี้ตอนที่เราอ่าน นะครับก็เป็นเรื่องราวของ คนที่เป็นโรคเรื้อน นะแล้วก็พระเยซูก็รักษาเขา นะมี10คนแต่ว่ามีคนเดียวที่กลับมาหาพระเยซู นะคนนั้นก็ มากราบที่พระบาทของพระเยซู ขอบพระคุณพระองค์ นะครับ พระเยซูก็ถามว่ามี10คนหายไม่ใช่หรือ และ9คนนั้นไปที่ไหนทำไมกลับมาคนเดียว นะครับในพระคัมภีร์ก็ หลายตอนนะครับ บอกให้เราขอบคุณนะเช่น ในพระธรรมสดุดีบทที่136ข้อ26นะบอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ นะครับหรือว่าในสดุดีบทที่100ข้อที่4บอกว่าจงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ นะและก็ในอีกตอนหนึ่งนะครับใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ18จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี พระธรรมลูกาบทที่17ข้อที่11ถึง19เมื่อกี้ที่ผู้นำได้อ่านไปแล้ว นะครับเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูเนี่ย กำลังเสด็จเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นะแล้วก็มีคนโรคเรื้อนนะครับมาพบพระองค์ เขาก็ยืนอยู่แต่ไกลนะครับแล้วก็ร้องเสียงดังนะบอกว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด โรคเรื้อนนะครับเป็นโรคที่อันตรายและน่ารังเกียจในสมัยนั้นเป็นโรคที่ร้ายแรง นะในสมัยนี้ก็คงจะ คล้ายๆกับโควิด -19 นะคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับถ้าเจอผู้คนต้องตะโกนนะมนทินมนทินเพื่อเขาจะได้รู้ตัวจะได้ออกห่าง นะเวลานี้ก็ พอๆกับโควิดนะถ้าตะโกนได้ก็โควิดโควิดนะฮะ เข้าใกล้ไม่ได้อันตราย คนพวกนี้เนี่ยไม่มีความหวังเลยนะครับถ้าเป็นโรคเรื้อนต้องออกจากชุมชนออกจากครอบครัว นะอยู่ในชุมชนไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินว่าพระเยซูมาเขาก็อยู่แต่ไกลนะครับแล้วก็ ร้องบอกว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดเมตตาเราเถิด เพราะเขาได้ยินว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจในการที่จะรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะพระเยซูก็อยู่แต่ไกลล่ะครับแล้วก็บอกกับเขาบอกว่าไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด นะเพราะว่าในสมัยนั้นปุโรหิตจะทำหน้าที่นะครับเหมือนกับหมอ นะถ้าใครสงสัยเป็นโรคเรื้อนไปหาปุโรหิตให้เขาดูนะครับถ้าสมมติไม่ได้เป็นเขาก็ประกาศว่าสะอาด แต่ถ้าเป็น นะครับสงสัยว่าเป็นก็ประกาศว่าคนนี้เป็นมลทินเขาก็ต้องออกจากหมู่บ้านออกจากชุมชนนะออกจากครอบครัวไปที่ไหนเจอคนก็ต้องร้องบอกมลทินมลทินนะโอ้น่าสงสาร นะครับ แล้วพระเยซูบอกกับคนโรคเรื้อนทั้ง10คนบอกว่าไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตไปเลย นะยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเขาก็เชื่อนะครับคนโรคเรื้อน10คนก็เดินทางไปหาปุโรหิตในระหว่างทางเขาพบว่าตัวเขาหาย โอ้10คนดีใจมากนะ9คนก็รีบกลับบ้านไปที่ไหนที่อยากจะไปแต่ว่ามีคนเดียว ที่กลับมาหาพระเยซู นะครับคนนั้นก็ กลับมาหาพระเยซูแล้วก็สรรเสริญและก็กราบที่พระบาทของพระเยซูและก็ขอบคุณพระองค์คนนั้นเป็นสมาเรียเป็นชาวสมาเรียชาวสมาเรียเป็นลูกครึ่งนะครับที่คนยิวรังเกียจมากแต่ว่าคนนี้กลับมาหาพระเยซู พระเยซูก็ถามก็บอกว่ามี10คนหายสะอาดไม่ใช่หรือ และ9คนนั้นอยู่ที่ไหนไม่มีใครกลับมาสรรเสริญพระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ แล้วพระเยซูก็ตรัสกับคนนั้นบอกว่าจงลุกขึ้นและไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายเป็นปกติแล้ว นะ วันนี้ผมอยากจะพูดคำว่าขอบคุณ คำว่าขอบคุณเนี่ยมันเป็นคำที่สั้นๆเล็กๆแต่ว่ามันมีความหมายมากนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยคำว่าขอบคุณเนี่ยมันก็ใช้ได้ทั่วไป น้ำอีกคำหนึ่งคือคำว่าขอบใจ อันนี้ใช้กับคนที่อายุเท่ากันหรือน้อยกว่าหรือสนิทกัน มีอีกคำหนึ่งนะครับขอบพระคุณ อันนี้แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่สุดเลย ในภาษาอังกฤษมี ให้เลือกมากกว่านะครับ นะคือให้เลือกใช้ตามระดับความซาบซึ้ง นะคำแรกก็ thank you ที่เรารู้นะก็คือคำขอบคุณทั่วๆไป อีกคำหนึ่ง thankful อันนี้ขอบคุณด้วยความเต็มใจ นะอีกคำหนึ่งนะ grateful อันนี้ขอบคุณอย่างสุดซึ้ง นะหรือว่า gratitude นะอันนี้เป็นคำที่เป็นทางการกว่า นะครับ จริงๆแล้วพระคัมภีร์ให้ความสำคัญกับคำพูด นะ เช่นเดียวกับ คำว่าขอบคุณเนี่ย นะครับเพราะว่าคำพูดของเรานะครับไม่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย ส่งผลต่อผู้อื่น นะแล้วก็ส่งผลต่อตัวเราซึ่งเป็น ผู้ที่พูด นะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ29บอกว่า อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน นะครับคำพูดเนี่ยสำคัญ ระวังคำพูดที่ไม่ดีนะเพราะว่าอะไรทราบไหมครับสมองของเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องที่ไม่ดีง่ายกว่า อันนี้จากงานวิจัยนะครับ เขาให้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยไปดูภาพ3แบบ ภาพแบบแรกนะครับเป็นภาพแบบที่ให้ความรู้สึกดีๆสวยงามเช่นภาพวิวภาพอะไรสวยๆนะภาพที่2เนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับความตายหดหู่สีดำนะครับภาพที่3เป็นภาพธรรมดาทั่วไปเป็นภาพจานชามอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ย นะและเมื่อดูแล้วนะครับเขาก็ไปทำการศึกษาคลื่นสมอง พบว่า ภาพที่สองเนี่ยที่เกี่ยวกับความตายความหดหู่เนี่ย ส่งผลกระทบต่อสมองมากที่สุด ดังนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับแม้จะเป็นคำเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ดี นะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้คำเลวร้ายอย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของท่าน นะแต่ให้พูดสิ่งดีๆเสริมสร้างที่เหมาะกับความต้องการและจะเป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน นะครับ คำว่าขอบคุณเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าต่อผู้ที่เรากล่าว เราพูดกับเขาขอบคุณไม่ใช่ดีต่อเฉพาะเขาแต่ดีต่อผู้พูดด้วย นะในลูกาบทที่6ข้อ38บอกว่าจงให้เขาและท่านจะได้รับด้วย นะพูดสิ่งดีๆออกไป พูดขอบคุณออกไป ไม่เพียงแต่คนที่เราขอบคุณเขาได้รับแต่ตัวคนที่พูดได้รับด้วย นะครับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับผู้มีชื่อเสียงนะชื่อโอปราห์วินฟรีนะครับเขาได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ยิ่งฉันเป็นคนที่ซาบซึ้งและขอบคุณสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเพราะสิ่งไหนที่คุณให้ความสำคัญ มันจะยิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น ดังนั้นเวลาที่คุณให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆในชีวิตคุณก็จะยิ่งได้รับสิ่งดีๆในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้จากงานวิจัยนะครับ นะผู้ทำการวิจัยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย พยายามเขียน เรื่องที่เขาแบบรู้สึกขอบคุณ นะแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่3เรื่องนะต่อเนื่องกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ช่วงแรกผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับไม่รู้จะเขียนอะไรมันยากที่จะนึกถึงเรื่องดีๆ นะแต่พอผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเขาเริ่ม คิดออกเขียนได้มากขึ้นนะครับความรู้สึกดีก็มากขึ้นความรู้สึกไม่ค่อยดีลดลงอันนี้คือจากงานวิจัยนะครับ จริงๆแล้วเมื่อเรากล่าวคำว่าขอบคุณออกไปเนี่ย นะ มันมีผลดีมากมายเลยจากงานวิจัยเนี่ย จากภาษาอังกฤษที่ผมพูดไปนะครับ คำว่าขอบคุณเนี่ยมันมีหลายคำแต่คำสุดท้ายที่บอกว่า grateful หรือว่าขอบคุณอย่างสุดซึ้งหรือว่า gratitude เนี่ย เป็นคำที่เราพูดออกไปขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจไม่เพียงแต่เขาได้รับแต่คนที่พูดได้รับด้วย ดังนั้นพระคัมภีร์นะครับจึงให้ความสำคัญมากกับการที่เราจะพูดคำว่าขอบคุณออกไปพระเยซูก็ถามคนนั้นนะครับที่กลับมาขอบคุณพระเจ้าบอกว่าอีก9คนไม่กลับมาขอบคุณหรือ คำว่าขอบคุณเนี่ย มันเป็นคำเล็กๆแต่ว่าเป็นคำที่มีคุณค่า เราพูดกับใครนะครับเราบอกว่าขอบคุณเนี่ย คนที่เขาได้รับคำขอบคุณเขารู้สึกดี นะแต่ไม่เพียงแต่เขาแต่คนที่พูด ได้รับด้วย ดังนั้นนะครับอย่าลืม คำว่าขอบคุณ นะ ใครที่ทำอะไรให้เราเล็กๆน้อยๆเขาเปิดประตูให้กับเราอย่าลืมขอบคุณ นะเขาให้อันนั้นอันนี้นิดอันนั้นหน่อยขอบคุณ เขายิ้มให้ ขอบคุณ คนในบ้านของเรานะครับบางครั้งสนิทกันมากเกินไปคุ้นเคยเราไม่ค่อยพูด นะครับ นะถ้าลูกของเราเอาน้ำมาให้ นะก็ขอบใจขอบคุณนะก็ว่าไปสิ่งเหล่านี้นะครับ มันมีคุณค่าต่อทั้งตัวเขาและก็ตัวเรา จากการวิจัยนะครับมีข้อดีอยู่7ข้อนะสำหรับการขอบคุณแบบซาบซึ้งใจแบบ gratitude เนี่ย ถ้าเราขอบคุณแบบนี้บ่อยๆนะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ในชีวิตของเรา7ข้อนะครับประการที่1นะการที่เราซาบซึ้งใจและขอบคุณเนี่ย ประการที่1ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว นะกล่าวขอบคุณแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลเหล่านั้นอันนี้คือข้อดีประการที่1ข้อดีประการที่2ถ้าเราขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจนะ จะช่วยพัฒนาสุขภาพร่างกาย นะครับจากการศึกษาในปี 2012 นะครับ บอกไว้ว่าคนที่ซาบซึ้งใจและขอบคุณเนี่ยจะลดอาการปวดและมีสุขภาพที่ดี มากกว่าคนทั่วไป นะคำเล็กๆไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่ามันมีคุณค่า นะครับประการที่3นะครับคนที่ขอบคุณ นะแล้วก็ด้วยความซาบซึ้งใจ จะช่วยพัฒนาสุขภาพจิต นะช่วยให้มีความสุขมากขึ้น ลดความรู้สึกด้านลบลดความรู้สึกอิจฉา ลดความรู้สึกไม่พอใจ ลดความรู้สึกผิดหวังลดอาการ โรคซึมเศร้า นะครับประการที่4นะการซาบซึ้งใจและขอบคุณเนี่ยนะจะลดความก้าวร้าว ทำให้เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น นะครับจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับ University of Kentucky เนี่ยเขาบอกว่า คนที่มีคะแนน gratitude สูงๆนะครับ จะไม่ทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่น จะสามารถเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้มากขึ้นจะไม่คิดเรื่องการล้างแค้นและมักจะทำสิ่งดีกับคนอื่น นะครับ ประการที่5นะผู้ที่มักจะซาบซึ้งและขอบคุณเนี่ยจะสามารถนอนหลับได้ดีกว่า นะจากการวิจัยนะครับก่อนนอนนะให้ผู้ทำการวิจัยเขียนเรื่องที่จะขอบคุณก่อนนอน นะครับ พบว่า นะคนเหล่านี้สามารถนอนหลับ ได้ดีขึ้นนะเนื่องจากว่าได้คิดถึงเรื่องดีๆนะ ก่อนที่จะนอน นะครับ ข้อดีประการที่6นะครับ การซาบซึ้งและการขอบคุณเนี่ยช่วยเพิ่มคุณค่า ให้กับตัวเอง นะ คนที่รู้สึกขอบคุณจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่จะไม่เปรียบเทียบกับคนที่มีมากกว่าจะมีความนับถือในตัวเองมากขึ้นเขาเรียกว่า self esteem นะครับจะมีมากขึ้น นะครับ และประการที่7การซาบซึ้งและการขอบคุณ ทำให้สุขภาพจิตแข็งแรง นะลดอาการเครียด สามารถผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตไปได้ นะครับจากการวิจัยเมื่อหลายปีก่อนในปี 2006 นะครับเขาวิจัยกับทหารที่ผ่านสงครามเวียดนาม นะครับ คนที่ รู้จัก ซาบซึ้งและก็ขอบคุณนะครับ จะสามารถที่จะผ่าน นะครับความตึงเครียดที่เกิดขึ้น หลังจากสงคราม ได้ดีกว่า ความเครียดก็จะน้อยลง น้อยกว่า นะครับ ดังนั้น ท่านผู้ฟังครับ การขอบคุณเนี่ย เมื่อเรากล่าวออกไป ไม่ใช่เพียงแต่คนที่เรากล่าวกับเขาได้รับ สิ่งดีแต่คนที่พูดเนี่ย ได้รับสิ่งดี อย่าลืมอย่ามองข้าม ให้เราพูดคำว่าขอบคุณ บ่อยๆนะครับ คำว่าขอบคุณเนี่ยมันเป็นคำที่สวยงาม นะและเป็นคำที่มีคุณค่า ให้เรามองหา สิ่งที่เราจะ ขอบคุณ ก่อนที่เราจะขอบคุณคิดสักนิดหนึ่ง นะ คิดสักนิดหนึ่ง เพื่อที่คำที่เราขอบคุณพูดออกไป มันไม่ใช่แค่เราชิน ถ้าเราชินนะครับมันออโตเมติกมัน พูดออกไปมันไม่ทันคิด มันจะไม่ใช่การขอบคุณที่เป็นความซาบซึ้งใจ มันไม่ใช่ grateful ไม่ใช่ gratitude นะครับดังนั้น ลองคิดดู เพื่อนร่วมงานของเรา นะเขาช่วยงานของเรา เล็กๆน้อยๆเลย นะครับให้เราคิด นะเขาก็ สละเวลาของเขาเขาก็มีน้ำใจ นะเขาก็มาช่วยเรา นะโอ้เราขอบคุณเราพูดออกไปด้วยความซาบซึ้งใจไม่เพียงแต่เขาได้รับแต่ตัวเราจะได้รับด้วยนะครับ ลองคิดดูนะครับ ในที่ทำงานในครอบครัว นะถ้าเต็มไปด้วยคำขอบคุณ ที่มาจากความคิดมาจากความซาบซึ้งใจ นะจะเป็นที่ที่น่าอยู่ นะเป็นที่ที่ทำงานที่เราโอ้อยากจะไป นะครับ คำเล็กๆพวกนี้อย่ามองข้ามนะครับ ลองนึกถึงตัวเราก็ได้ นะถ้าเราช่วยอะไรคนอื่นบางอย่าง บางครั้งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกแต่ถ้าเขารับไปแล้วเขาเฉยๆเป็นไงเรารู้สึกไงไหม ก็น่าจะขอบคุณสักนิดนึงไหมน่าจะมีอะไรไหมใช่ไหมคือคำนี้เป็นคำที่สำคัญ นะครับอย่าลืม ขอบคุณ นะพระเยซูก็ถามนะครับบอกว่า ไม่มีใครกลับมาขอบคุณเหรอ นะพระองค์ไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ นะครับแต่ว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยจำเป็นสำหรับเรา นะจำเป็นสำหรับเรา เมื่อเราพูดออกไป คนที่ได้รับก็มีความยินดีและตัวเราก็ได้รับประโยชน์ดังนั้นอย่าลืมที่จะขอบคุณ นะพระคัมภีร์บอกว่าขอบคุณในทุกกรณี นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้าย นะครับหามุมมองอะไรบางอย่างเพื่อที่จะขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างเดียวนะแล้วขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณคนในครอบครัวคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง นะให้เราขอบคุณออกไปมากๆด้วยความซาบซึ้งใจ นะเราจะได้รับสิ่งดีด้วยครับเราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับ ถ้อยคำของพระองค์เจ้าผ่านพระวจนะ ที่พระวจนะของพระองค์บอกว่าให้เราขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าในความรักมั่นคง ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี แล้วก็ขอบคุณ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร และขอให้คำขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจจะออกมาจากปากออกมาจากจิตใจความคิดของเราอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่ชีวิตของเรา ก็จะได้รับสิ่งดีและรับการอวยพร สิ่งดีมากมายเกิดขึ้นเมื่อเรากล่าวคำว่าขอบคุณออกไป ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพร พระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลบริบูรณ์ในชีวิตของเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน พระเจ้า เป็นความรัก พระเจ้าใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ